นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนอะ
นั่นนอนอยู่
ตัวใหญ่แล้ว
ไหนอะ
ไหนวะเนี่ย
นั่น
ไหนอะ
ไหนไฟฉายอ่ะ
ไหนอะอยู่บนหัว
เอาไฟฉายมา
ไหนอะ
ไหนไหน
นั่นนั่นนั่น
นั่นน่ะหนังมันนั่นหนัง
นั่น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 
นั่นหนังมันนั่นน่ะหนังมันเอาไม้มาจิ้ม
นั่นนั่น นั่น
นั่นหนัง
เฮ้ยงูเหลือมอะไรลายงั้นน่ะ
นั่นน่ะ
นี่ มากัดแล้ว
ไหน
สายนั่นน่ะนั่งมัน
งูเหลือมงูเหลือม
ว่ามันกัดเร็วมันครบบ่ไม่เร็ว
เออ
ทำไมล่วงไปดู
อ๋อ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่งมัน
ทำไมระวังหัวมัน
นั่นน่ะโอ้นี่ก็ใช่แต่ตัว
ระวังมันตีจ้วงนะ
ตัวใหญ่ไหมดึงเคลียร์ดินออกมาก่อน
มันอยู่ยังไงวะ
ดึงไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้นี่แหละมันตำมือ
เอาไม้
ไอ้นี่แหละ
อ๋อ
หนามนะเว้ย
น้ำตามมือ ขวดกันอยู่น้ำนี่น้องถุง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตัวใหญ่แล้ว ระวังระวัง นี่พี่จับหางอยู่น่ะ
หางหัวนี่
ไหนอะหัวหา
ลูดตามมาเลยส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
โอ้เดี๋ยวมันฉก
ของพี่เอาพิงไว้นั่นทีของเขาที่ยังไปมีเลย
โอ้จับหัวจ้ะจับหัวจ้ะ
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เออนั่นแหละหัว
ดึงหัวออกไป
เอาจับแล้วหางมันอยู่แบบไหนอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เลกันเลกันว่าตัวเดียวหรือว่า เอาดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวข้ามมาฝ่ายนี้ก่อน
เบาๆเบาๆนะเดี๋ยวอย่าดึงเดี๋ยวดุกมันเคลื่อน
เวกนี่นะ
ไอ้นั่นนั่นมันติดไอ้นั่นแหละติดอะไรแล้ว ติด
ทำไมโอ้มันดูลึกนี่เนาะ
ติดโคกที มันเขาเกาได้กัน
ตรงนั้นโอ้เลยดิ ไม่ต้องนั่นเลย
มันไม่ได้
ใกล้แล้วนั่นมันยบ
พอได้ยินเสียงว่าเต้ย
มันดึงไว้เลย ไม่นั่นคืออะไรดูดิ
มัน มัน
เดี๋ยว
พันไหมอ่ะ
ถ้าเปิดได้ต้องเปิดเลยไม่ตัวเดียวไหน
ไม่ตัวเดียว
มันพันไอ้ไม่ใช่มันอยู่ในควายน้อยนู่นน่ะเนาะ มันอยู่ไหน
ต้องดึงแต่คนนี้มา
เดี๋ยวปล่อย
ได้เอาเลย
เดี๋ยวปล่อยหัวก้นดึงยะ
เลยว่า
อย่า ทำไมปล่อยหัวก็วิ่งไงทำไม
ปล่อยหัวก้นดึงยะ
สองตัวอีกตัวขยับแล้ว
มันเรื่องมันล่ามหมดเลย
อุ้ยมันล็อกขาบแล้ว
โอ้โลกครับผมนี่
ทำไมยาวจัง
โลกครับโลกครับ
เอาเติ้นครับอีกตัวไหม
เดี๋ยวดูเช็คอีกที
โลกครับผมนี่
อืม
ชอบ
นั่นไงอืม
ชอบมาเลย
อืม
เนี่ยจัง
ได้ไหมล็อกไปที
มันไอ้นั่นมันกวักไข่อยู่ด้วยเนี่ย
อืมใช่
เนี่ยผมก็เลยดิ้นไปนี่ได้ดีกว่า
ปั๊มดึงไปใช้ออกจากหัวดิ
ยังมีเลยไม่ใช่ตัวเดียวไหม ส่วนมาที่ผมไปคุดเจออย่างน้อยสองตัว
ขุดเปิดเลย ไถเปิดออกเลยตรงนั้นอ่ะ
ครับ
รอนี่หลายตัว
มันทำรังอยู่ในนั้น